เพราะทุกชีวิตต้องดิ้นรนต่อไปด้วยวิชาหัวใจกล้าแกร่ง
อืม
บนโลกใบนี้ต้องสู้ด้วยลำแข้งด้วยศรัทธาที่แกร่งของ
เส้นทางค่อนข้างยากลำบาก แล้วพวกเราก็เคยเดินเดินกับฟุตบาทที่มันเรียบๆสบายๆ
ใช่
เออ นี่ใกล้ถึงโรงเรียนแล้วยัง
สม เนี่ยสมกับเป็นโรงเรียนบ้านน้ำรีเลยนะ เพราะว่า
ใช่
มีอ่ามีลำธารมี
อืมอืม
น้ำอยู่หน้าโรงเรียน
นี่นี่เป็นครั้งแรกที่พี่มา โรงเรียนของพวกเราโรงเรียนพี่เนี่ย มาที่นี่กันบ่อยไหม
ทุกปีค่ะ
แสดงว่ามีความเอาใจใส่ต่อต่อโรงเรียนน้องค่อนข้างชัดเจนนะ
อ่าชัดเจน ต้องยกต้องยกให้คนนี้เลยค่ะรองผู้อำนวยการอ่ะ
อืม
ผู้บริหารทุกคนให้ความสำคัญนะ โรงเรียนเนี้ย
อืม
ถือว่าให้ความสำคัญกับ โรงเรียนน้อง
ความเป็นโรงเรียนน้อง
มันต้องมีใจพอสมควรนะ ใจของผู้บริหารใจของคณะครูที่เขาพร้อมที่
ใช่ มันมันมันเริ่มต้นจาก
ใช่
ใจด้วย ไม่ใช่ว่าเห็นว่ามีมีโครงการแล้วก็ทำโครงการไปตามแกน
ใจของการเป็นผู้ให้อ่ะ อ่า ไม่ใช่ทำด้วยใจ
อืม ถึงแล้วนี่
ถึงแล้วค่ะ
โรงเรียนบ้านน้ำรี
ถึงแล้วค่ะ
นี่เป็นอีกโรงเรียนหนึ่ง เดี๋ยวขอเวลาถอนหายใจนิดนึง ท่านผู้ชมครับ
คนแก่เหนื่อย
รายการครูสร้างคนคนสร้างโลก ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วตามติดชีวิตของครูจากโรงเรียนบ้านน้ำช้าง และวันนี้โรงเรียนบ้านน้ำรี
ค่ะ
ซึ่งเป็นโรงเรียนน้องของโรงเรียน
ค่ะ
สตรี
สตรีวัดมหาพุทธา
วัด มหาพฤทธาราม
ค่ะ
มีหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าสนใจน่าติดตาม ความรักความผูกพันระหว่างโรงเรียนพี่ กับโรงเรียนน้อง ซึ่งเราจะได้สัมผัส ตามรายการครูสร้างคนคนสร้างโลกเข้าไปที่โรงเรียนบ้านน้ำรีพัฒนา
พัฒนา
อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านครับ
ค่ะ
เชิญครับคราวนี้ต้องท่านผอ.นำแล้ว สวัสดีครับ
อ่า
อื ม รักษาการหมดเลยเหรอ
มาต้อนรับใช่ค่ะที่สองทั้งสองโรงเรียนของเราไม่มีผู้บริหารโรงเรียน
อืม น้องชื่ออะไร
เทวา
ใช้หัวใจปั้นคนให้เป็นคน พ่อพิมพ์แม่พิมพ์ที่พร้อมอุทิศตนและไม่หวังให้ใครเชิดชู
อ๋อ
ด้วยจิต
ภาพจริงที่โครงการที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาท่านท่านทรงคิดโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยนะ ที่ถือว่าสุดยอดเลย
ใช่
ใช่ครับ
แล้วเป็นและเป็นแนวทางในการบริหารการจัดการศึกษาที่เอื้อซึ่งกันและกัน
ครับ
ไม่ไม่มีว่าเออเองเก่งคนเดียว
อืม
ไม่มีใครเก่งคนเดียว มีปัญหาอะไรที่อยากจะเล่าเล่าให้พี่ฟังไหม
ก็คือไม่มีผู้บริหารอะเนาะ
ครับผม แน่นอนไม่มีผู้บริหาร
กี่ปีแล้ว
ไม่มีผู้
ครับมา
เนี่ยไม่มีผู้บริหาร
บริหาร
ก็ปีกว่าแล้วครับ เหมือนน้ำช้างเลยครับ เท่าเดียวกับโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งเลยครับ
นั่นคือค่ะ
เราเรามองยังไงในฐานะโรงเรียนที่สมบูรณ์พรั่งพร้อมเนี่ยการขาดผู้บริหารไปหนึ่งคนเนี่ย
อา มันก็เคว้งคว้างนะ มันเหมือนกับว่าขาดที่พึ่งเหมือนกันเพราะ
ครับ
ครับ
ว่าการที่เรามีผู้บริหารเนี่ย ผู้บริหารจะเชื่อมประสานกับหน่วยข้างบน แล้วก็โรงเรียนมีความเดือดร้อน
อืม
ทุกข์ร้อนอะไรเนี่ย อย่างน้อยที่สุดน่ะ ผู้บริหารน่ะก็จะได้ทำหน้าที่ตัวเอง
อืม
ได้ดูแลคนในครอบครัวหลังเนี้ยนะคะ แทนเหมือนกับแทนส่วนราชการใหญ่ แล้วก็เป็นที่พึ่งให้กับชุมชนด้วย
อืม
กับพ่อแม่ของเด็ก อะไรอย่างเงี้ย โดดเดี่ยวพอสมควรนะ
รักษาการนี่เขาเหนื่อยนะเพราะเขากินสองตำแหน่งแต่เงินรับตำแหน่งเดียว
ใช่ อา
ครับ
อา
ต้องสอนด้วยครับ ต้องประชุมด้วยต้องตัดสินใจทุกอย่างครับ
อา แล้วไหนจะต้อง อา ต้องสละเวลา
ต้องรับผิดชอบแทนโรงเรียนทุกอย่างครับ
สนับสนุนโดย คุรุสภา สภาครูและบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการ สกสค
ลุงเข้าไปเจอเด็กนักเรียนของโรงเรียนของคุณป้าเนี่ย เป็นผู้หญิง ระดับม สี่ ม ห้า ม หก เขากำลังไปร้องเพลง ที่หน้าสถานีรถไฟ แล้วก็เขาร้องเพลงแล้วเขาถือกล่อง รับเงินบริจาค ลุงเข้าไปถามว่าไอ้หนูทางบ้านยากจนหรือไงถึงมาหาเงินแบบนี้ เขาบอกไม่ใช่ค่ะคุณลุง หนูกำลังจะมาหาเงิน มาสมทบทุนเพื่อมาช่วยน้องหนูอ้าวน้องหนูอยู่ที่ไหน น้องหนูอยู่ที่บ้านน้ำรีกับบ้านน้ำช้าง แล้ววันนี้ได้มาเจอหน้าพวกเราหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสสดใสเด็ก ที่โรงเรียนบ้านน้ำรีน่ารักไหนลองทำหน้าน่ารักให้คุณลุงดูดิ
คุณลุงคะ มีคนท้าแข่งครึ่งร่อน คุณลุงจะรับคำท้าไหมคะ
ท้าแข่งเครื่องร่อน
ค่ะ
อย่างเงี้ย
ค่ะ
สู้
ค่ะ
ไป ท่านผู้ชมครับการแข่งขันเครื่องร่อน ในระดับประเทศที่กรุงเทพมหานครเด็กสองคนนี้ไปคว้ารางวัลเหรียญทองมาแล้ว แล้ววันนี้เขาท้าครูชนแข่ง แน่นอน ครูสร้างคนคนสร้างโลกไม่เคยแพ้ใคร ไปถึงไหนแล้ววะ จะได้รู้กัน ว่า ระหว่างครูสร้างคนคนสร้างโลกอ๋ออกสูงต้องให้อกเตี้ยนะ ถูกไหม ใช่ไหม โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ เฮ้ย ตบมือลูกตบมือ โอ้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  เก่งมากลูกสองคน เยี่ยม อนาคตคงเป็นวิศวกรการบินเพราะหนูรู้ว่าจังหวะไหนปีกแบบไหนมันถึงจะล่อนได้นานใช่ไหม อ่า มาแชมป์ นี่นี่แชมป์คนล่าสุดใช่ไหมลูก ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี่ได้รับเสื้อ จากคุณครูท่านผู้ชมครับนี่คือ เล็กๆน้อยๆของโรงเรียนบ้านน้ำรี เขา ชนะเลิศในเรื่องของเครื่องร่อนการพับกระดาษอย่าดูเป็นเรื่องเล็กนะครับจริงๆแล้วเนี่ยรู้จักการสมดุลของอากาศรู้จักการปรับของฐานปีกเพื่อที่จะให้รองรับอากาศในการ รับตัวของเครื่องบินเพื่อที่จะให้ชะลอตัวและอยู่ในอากาศได้นานนี่คือหลักวิทยาศาสตร์ เป็นหลัก ง่ายๆพื้นฐานซึ่งไม่มีใครได้ได้เรียนรู้กันมาบ่อยนัก แต่เด็กเหล่านี้เขาสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็ฝึกแล้วก็ทำในสิ่งนี้ นี่คือหลักประกันในความสำเร็จของเขา และแน่นอนความสำเร็จของเด็กก็คือ คุณภาพของคุณครู โรงเรียนของพวกเรานี่มีภูเขารอบเลยนะ เออ นี่ถ้าเกิดว่าน้ำท่วมเต็มขังนี้พวกเราก็จมมาดิ หนูใช้หลักอะไรในการสอนภาษาให้กับเด็ก
อืมการมีส่วนร่วม ความร่วมมือมากกว่า เพราะว่าความคิดความเข้าใจ เราเข้าใจเขาเขาเข้าใจเรา เพราะบางทีภาษา มารอบแรกเนี่ย เวลาเราสอนเราเป็น คนเหนือกับคนกลางภาษาเราจะได้สองแต่ทีนี้เด็กพื้นๆแล้วเขาจะเป็นภาษาลัวะบางครั้งเราสอนภาษาไทยไปปุ๊บ ไม่เข้าใจ เขาก็จะคุยภาษาลัวของเขา ซึ่งบางครั้งเราก็ไม่เข้าใจ
อืม
เราต้องใช้วิธีแบบ เราก็อยากรู้ภาษาเขา เขาก็อยากรู้ภาษากับเรา เราต้องใช้วิธีการแลกเปลี่ยน
อืม
อย่างคำว่าเราเราพูดว่าสุนัขเงี้ย
อืม
แต่ที่นี่เขาไม่ได้พูดแบบนั้น
อืมเขาว่าไง
สุนัขเรียกอะไรนะลูก เด็กๆตอบมาอะไรนะ ชั่ว
เสียงเขาจะกล้ำกล้ำกลุ้มกลุ้มกันนะนะ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าคุณครูก็ต้องปรับพื้นฐานภาษาของเขาให้มาเรียนรู้ภาษาไทย
ใช่ความเข้าใจสร้างความเข้าใจเขากับเขาด้วยค่ะเพราะว่าบางทีเราเราพูดไปแบบเนี้ย
อืม
แต่ความเข้าใจของเขาเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม
ตอนแรกเราก็ไม่รู้มาปุ๊บเอ๊ะทำไมเด็กไม่ทำมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
ครั้งแรกที่คุณครูเข้ามาเนี่ยเด็กจะพูดภาษาไทยไม่ได้เลย
ภาษาไทยพูดได้ค่ะแต่เวลาเราพูดไปปุ๊บมันจะสลับกันไงคะบางคำอย่างเวลาไปห้องน้ำหรือขออนุญาตไปห้องน้ำนะถ้าเป็นภาษาลัวเขาพูดว่าไง
ขออนุญาตกุดห้องน้ำ
เออคือห้องน้ำก็จะไปอีก <laughs> ก็จะไปอีกภาษาหนึ่งไปอีกสำเนียงนึงค่ะ
ขอขออนุญาตอะไรนะ
ขออนุญาตกุดห้องน้ำ
กุด
กุดห้องน้ำ
กุดห้องน้ำ
ค่ะกุดห้องน้ำ
กุดคืออะไร
กุดคือเข้า
กุดคือเข้าตอนแรกก็ท้อเพราะว่าความเข้าใจมันไม่รู้เรื่องแล้วทีนี้กระบวนการเรียนการสอนมันก็จะช้าช้ากว่าเด็กข้างล่าง
อ๋อ อืม อืม
พอช้าปุ๊บทำยังไงดีก็เลยบอกว่าเอางี้ละกันเราก็เราก็ปรับตัวเขาก็ปรับตัวเพราะฉะนั้นเราต้องไปเล่นกับเขาแล้วก็เราต้องไปเรียนรู้แลกเปลี่ยนกันค่ะใช้วิธีการแลกเปลี่ยนกันเขาสนุกเราก็สนุก
อืม เดี๋ยวคุณลุงวาดรูปแล้วพวกเราบอกมาเป็นภาษาลัวนะ
เดี๋ยวคุณลุงจะวาดรูปแล้วเด็กก็บอกเป็นภาษาลัวบ้านเราว่าบ้านเราเรียกว่าอะไร
อะไรอีคืออะไร
หมูค่ะ
อ๋อ
ภาษากลางเรียกว่าอะไรนะลูก
หมูภาษาลัวว่าอีท่านผู้ชมครับคุณครูของเรามีพันธกิจมีภารกิจอีกส่วนหนึ่งนอกจากการสอนภาษาไทยโดยพื้นฐานถ้าเป็นเด็กไทยโดยปกติก็ไม่มีปัญหาแต่วันนี้เด็กๆนักเรียนเหล่านี้ของเราไม่ว่าจะเป็นทางภาคใต้ภาคอีสานหรือว่าภาคเหนือบนดอยสูงเด็กสองภาษาจะต้องมีกระบวนการในการจัดการเรียนการสอนจากคุณครูเป็นกรณีพิเศษและแน่นอนนี่คือลีลากระบวนการของผู้ประกอบวิชาชีพของเราที่จะต้องปรับให้เข้ากับบริบทของเด็กและที่สำคัญก็คือหัวใจหนูต้องมีความ
รักรักที่จะเป็นครูที่จะสอนให้ศิษย์ได้มีความรู้ด้วย
รัก อืมอืม
เราไม่ใช่ว่ารักเด็กแต่รักเด็กมันไปไม่ถึงเป้าแต่ว่าอุดมการณ์การเป็นครูเราต้องสอนศิษย์ให้รู้และบรรลุเป้าหมายที่วางไว้ด้วย
อืม อืม
สนับสนุนโดยคุรุสภา สภาครูและบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการ สกสค
สิ่งสำคัญของกีฬาเปตองนี่คืออะไร
คือการหมั่นซ้อม
การซ้อม
มีน้ำใจนักกีฬา
อืมมีน้ำใจเป็นนักกีฬา
ค่ะ
แล้ว ประสาทสายตา การวางจังหวะ การรู้จักการคำนวณ สำคัญไหม
สำคัญค่ะ
ของพวกเรานี่ใครสอน
ครู อาจารย์เทวา
ไหนคนไหน
คนนั้น ผอ
นี่สอนเด็กด้วยเหรอฮะ
ครับผมเป็นก็สอนเด็กครับ
อ๋อ
แล้วก็พาไปแข่งขันครับ ตามสถานที่มีเปิดการแข่งขันครับ
อืม
เพื่อให้เด็กได้เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆครับเพราะว่าเด็กของเราอยู่ไกลครับ โอกาสที่จะได้แสดงความสามารถนี่มีน้อยครับ
อืม
ก็เลยต้องพาไปครับ
อาจารย์ใช้หลักอะไรในการฝึกเขา จนกระทั่งว่าเขาประสบความสำเร็จในระดับ
อันดับหนึ่งวินัยครับ ผมผมเน้นมากเลยวินัยคือจะเอารับสมัครเด็กครับ เด็กที่มีวินัยถึงจะให้มาครับ
อืม
ถ้าเด็กไม่มีวินัยในการฝึกซ้อมแล้วทำอย่างอื่นไม่ได้หรอกครับ
อืม
ต้องมีวินัยเป็นอันดับแรกอันดับสองความขยันครับ
อันที่สอง
อันดับสามต้องเชื่อฟัง นะครับ ถึงจะสำเร็จครับ
พวกเรามีวินัย
มี
พวกเราขยัน
ขยัน
และพวกเรา
เชื่อฟัง เชื่อฟัง
เชื่อฟัง
การ
อ๋อมาค้นคว้า
ใช้เวลาว่างค่ะ
ใช้เวลาว่าง
ค่ะ โดยอ่านหนังสือ ซึ่งห้องสมุดเราก็ได้รับงบประมาณจากโรงเรียนพี่มาช่วยในการปรับปรุงห้องสมุดใหม่ จากเดิมแค่เป็นห้องเดียวนี้เราก็ปรับปรุงใหม่ทั้งหมดเลย
อืม
ตรงนี้ก็ได้ห้องที่กว้างขวางมากขึ้น
โรงเรียนพี่เขาเอามาสนับสนุน
ค่ะ โรงเรียนที่มาสนับสนุน
เขาทำยังไง
เห็นว่ามีการทำกิจกรรมให้นักเรียนทำกิจกรรมขายของขายให้นักเรียนหาเงินช่วยอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยว อืม หลังหลังจากนี้จะมี แนวทางอะไรอีกไหมฮะที่จะส่งเสริมโรงเรียนน้องต่อ
ก็การเพิ่มหนังสือ หนังสือใหม่ๆ เพราะหนังสือหนึ่งเล่มมันหมายถึงบางครั้งเนี่ยในในหนังสือบางประเภทนะมันหมายคือหมายถึงชีวิตคน ที่จะ
อาจจะก่อให้เกิด
ถ่ายทอด
แรงบันดาลใจ
ใช่แล้วถ้าเด็กได้อ่านเนี่ยมัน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 มีคุณค่ามากกว่าการอ่านจากเทคโนโลยีหรือข้อมูลจากทางโทรศัพท์นะ
อืม
เพราะหนังสือหมายถึงการกว่าจะมาเป็นหนังสือมันมีอะไรที่นอกเหนือไปกว่านั้นแล้วก็การได้อ่านหนังสือก็คือเขายังมีโอกาสนำหนังสืออันนั้นนะไปแบ่งปัน
อืม
เปิดโอกาสให้คนอื่นได้อ่านและยังเล่าเรื่องราวจากหนังสือนั้นได้ แล้วก็ในอนาคตเนี่ย ถ้าวันวันนี้นะคะเราก็เอารูปของพระองค์ท่านมาให้เพื่อให้เขาได้จัดมุมของสมเด็จพระเทพ
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็ให้เด็กได้รู้ว่าเรามีเจ้าฟ้าหญิง ที่รัก
อืม
การอ่านเป็นที่สุด
สำคัญก็คือต้องให้เด็กเข้าห้องสมุดให้เยอะก่อนครับเพราะว่าเด็กที่นี่ก็คือเราช่วยประชาสัมพันธ์เอากิจกรรมนะครับเนาะเอาให้เด็กเข้ามาร่วม
อืม
การศึกษาค้นคว้าหาความรู้ในห้องสมุดนี่นะครับ
อืม
และแนวทางที่ต่อจากโรงเรียนพี่คือตอนนี้เราได้โรงเรียนพี่ให้มาช่วยในการจัดห้องสมุดให้มีขนาดใหญ่เมื่อก่อนมีขนาดแค่หนึ่งห้องเองครับเล็กๆแล้วก็เด็กก็เบียดเสียดยัดเยียดกันนะครับและหนังสือของเราก็ไม่มีทีนี้ก็ต้องในทางไปคือต้องขอโรงเรียนพี่นะครับในเรื่องของหนังสือแล้วก็สื่อทางอิเล็กทรอนิกส์แน่นอนครับเพราะคอมพิวเตอร์อะไรคนนี้ครับก็คือในโอกาสหน้านะครับอันนี้คือในอนาคตครับแต่ทางโรงเรียนก็ต้องพยายามหาอยู่ครับจะหาหนังสือโดยเฉพาะหนังสือครับเพราะหนังสือของโรงเรียนหนังสือเก่าแล้วก็ได้รับบริจาคมาเป็นส่วนใหญ่ครับคือโรงเรียนเราเราไม่ค่อยได้จัดซื้อหนังสือครับไม่มีงบในในด้านตรงนั้นครับ
ท่านผู้ชมครับรายการครูสร้างคนคนสร้างโลกงวดนี้ ดูหน้าตาผมค่อนข้างสดใส สามเทปที่ผ่านมาเนี่ย เราพบกับความจริงจังของโรงเรียนพี่ สตรีวัดมหาพฤฒาราม แล้วเราก็ไต่ดอยขึ้นมาจนกระทั่งมาพบโรงเรียนบ้านน้ำช้างพัฒนา แล้วก็ขึ้นมาอีก โรงเรียนบ้านน้ำรีพัฒนา ทั้งหมด เป็นสิ่งที่คุรุสภาสามารถคาดหวังได้เลยว่านี่คือความเป็นมาตรฐานแห่งผู้ประกอบวิชาชีพครู และสกสค แทบที่จะหมดห่วงเพราะคุณครูเหล่านี้ ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของสวัสดิการและสวัสดิภาพ อาจจะมีความยากลำบากบ้างในการเดินทางแต่ทุกสิ่งทุกอย่าง ราบรื่นและเคลื่อนไหวกันไปด้วยจิตสำนึกและวิญญาณแห่งความเป็นครูวันนี้เรามีท่านผู้รองผู้อำนวยการเขตพื้นที่ของจังหวัดน่านมาร่วมด้วย
ในส่วนของการบริหารจัดการนะครับในในพื้นที่ของตรงนี้ ก็พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของโครงการพระราชดำริหมดเลยนะครับของสมเด็จพระเทพนะครับครับคุณครูที่มาอยู่ที่นี่ก็ถือว่าได้สนองพระเดชพระคุณคือคือสนองงานของพระองค์ท่านนั่นแหละครับคือมามาตรงนี้ก็มีจิตมุ่งมั่นมีจิตคล้ายๆว่ามีจิตสำนึกในการที่จะทำงานในพื้นที่ตรงนี้
ครับ อืม ทำด้วยใจ
ทำด้วยใจด้วยนะครับคือคือก็มีความภาคภูมิใจครับคณะครูที่ขึ้นมาอยู่ที่นี่นะครับเราให้โอกาสมากกว่านะครับในในคุณภาพนี่เราอาจจะยังยังการพัฒนาคุณภาพแต่โอกาสคือเด็กที่เขาอยู่ในพื้นที่ห่างไกลและได้มาเรียนนะครับจนจนจบการศึกษาภาคบังคับเนี่ย
ครับ อืม
เราเราโอกาสตรงนี้เราเราคิดว่าน่าจะ ได้มากพอสมควรแต่สำหรับคุณคุณ
เป็นการเอื้อโอกาส
ครับเพื่อโอกาสสร้างโอกาสโอกาสให้เด็กได้ได้เข้าถึงการศึกษานะครับ
ให้กับเด็กเหล่านี้
เพราะทุกชีวิตต้องดิ้นรนต่อไปด้วยวิชาหัวใจกล้าแกร่ง บนโลกใบนี้ต้องสู้ด้วยลำแข้งด้วยศรัทธาที่แกร่งของ
นี่คือรายการครูสร้างคนคนสร้างโลก วันนี้ขอขอบคุณคุรุสภา ขอขอบขอบคุณสกสค
ด้วยจิตอาสาทุ่มใจปอนปอนถึงจะเหนื่อยแค่ไหน
และ ช่องเก้า อสมทโมเดิร์นไนน์ผู้ดำเนินการถ่ายทอดให้กับ
ก็สู้ ให้เยาวชน
คนทั้งประเทศได้รับทราบและรับชม
ได้ศึกษาเรียนรู้คำว่าครูสู้ไม่เคยถอย
ติดตามรายการครูสร้างคนคนสร้างโลกใหม่ ในสัปดาห์หน้าวันพุธ สิบโมงตรงเราจะมีสิ่งซึ่งน่าสนใจ
ลำบากแค่ไหน
จากที่อื่น
ครูก็ไม่เคยหวั่น
คอยติดตามนะครับ สำหรับวันนี้
แบกฝันเพื่ออนาค
สวัสดีครับ
ต บุกบ่าฝ่าฟันด้วยสองมือกำหนดจะชนบทหรือว่าบนดอย เขตอันตรายภาคใต้แดนเสี่ยงสู้สุดใจเพื่อคนที่คอย